Episode เนี้ยคือจะบอกว่าดูไป สิบสาม นาทีขำไป สิบ นาทีแล้ว พักแป๊บสรรเสริญนักข่าวมือถือ ดูพี่จองคันแล่น น้องแดน จูดี้ บอกเลยดูไม่ถึง สิบ นาทีอะ ได้กลิ่นคัลแลนตกกระป๋องแรงมาก อ้าว คัลแลนไม่ใช่ลูกรักของแม่จูดี้อีกต่อไปแล้วเหรอ พี่จองอ่ะชอบส้มตำจูดี้เขาก็จะทำให้ น้องแดนชอบข้าวต้ม จูดี้เขาก็จะทำให้ คัลแลนชอบผัดกะเพราหมูสับ จูดี้ไม่ทำ ตกกระป๋องไปหนึ่ง อันเนี้ยคัลแลนช่างเปรียบแล้วค่อนข้างจริงด้วย ไอ้ที่ว่าผู้หญิงบอกว่า สิบ นาทีอ่ะจริง ๆ ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง วันเนี้ยคัลแลนเมาส์จูดี้ซะแบบบอกว่าวันเนี้ยจูดี้ต้องแต่งหน้าสวยมากๆ เพราะวันนี้เจอน้องแดน บอกว่าจูดี้อ่ะชอบน้องแดนมากที่สุด แล้วก็เข้าถึงสัจธรรมเลยนะ ว่าจูดี้อ่ะเปลี่ยนหัวใจจากคัลแลนไปเป็นพี่จอง แล้วก็ตอนเนี้ยไปถึงแดนแล้ว ถ้าติดตามน้องๆเขาอ่ะวันสงกรานต์พวกน้องเขาก็เล่น ในที่สุดก็มี moment ของทั้ง สาม คนเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยนะ แล้วพวกนางก็เก่งนะ ไม่เลือกเล่นในย่านกรุงเทพ เพราะคนเยอะจังหวัดที่ถูกเลือกอ่ะ คืออยุธยาจ้า สุดยอดจริงๆ ยุทธยาชนะเลิศ หล่อทะลุแป้งได้อีกพี่จองเอ้ย สรรเสริญนักข่าวมือถือ